ขณะนี้กำลังนั่งรถจะไปคลินิกหมอกันนะคะ ขณะที่ทุกคนชมวิวข้างทางในระหว่างเดินทางก็จะเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าการเข้าถึงหมอ เวลาเราเจ็บป่วยนี้ การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่นี่มีความยากง่ายและก็แตกต่างจากประเทศไทยเรากันยังไงบ้าง สำหรับคนที่มาจากประเทศอื่นและก็ย้ายเข้ามาอยู่เดนมาร์กนะคะ หลังจากที่เข้ามาอยู่ก็จะมีการลงทะเบียนขอใบอยู่ หลังจากขอใบอยู่ก็จะต้องทำบัตรประชาชน ซึ่งเลขบัตรประชาชนที่เดนมาร์กเขาจะเรียกว่าเลข ซี พี อาร์ ซึ่งบัตรที่ได้ก็จะเรียกว่าบัตรเหลืองนะคะ ในบัตรก็จะระบุชื่อแพทย์ที่จะเป็นแพทย์ประจำตัวของเรา ถ้าเป็นประเทศไทยเราบัตรประชาชนจะแยกต่างหาก แล้วก็บัตรเวลาเราเราจะเอาไปติดต่อเพื่อไปโรงพยาบาลก็จะเป็นบัตรทองอีกต่างหาก เมื่อเรามีความเจ็บป่วย เราก็จะไปหาหมอที่คลินิกที่ระบุชื่อแพทย์ไว้ ซึ่งเราจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ เราจะไปคลินิก พอไปคลินิกแล้วหมอก็จะตรวจร่างกายเรา ถ้ามีอาการที่น่าจะเจาะเลือด เขาก็จะเจาะเลือดอยู่ในคลินิกเลย ตรวจปัสสาวะ ตรวจอุจจาระ และถ้าหมอเช็คว่าควรจะเอ็กซเรย์หรือว่าอัลตราซาวด์หรือว่าทำหัตถการอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นไป หมอประจำตัวเราก็จะส่งเราไปคลินิกอัลตราซาวด์คลินิกเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ โดยการส่งตัวนี้เราจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าหมอประจำตัวเราตรวจรักษาดูแล้วว่าเออมันน่าจะมีอาการที่จะต้องตรวจต่อไปหาหมอเฉพาะทาง อย่างเช่นทางศัลยกรรม ทางจมูก หรือทางผิวหนัง หมอประจำตัวเราก็จะส่งตัวเราไปคลินิกที่เป็นเฉพาะทางนะคะ แล้วถ้าหมอที่คลินิกตรวจเฉพาะทางเรียบร้อยแล้ว ลงความเห็นว่าสมควรจะนอนโรงพยาบาลถึงจะส่งตัวเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะคะ ถือว่าคลินิกหมอที่นี่มีความสำคัญมากในการตรวจรักษาเบื้องต้น และโรงพยาบาลก็จะลดภาระในการรับผู้ป่วยที่มีอาการเล็กๆน้อยๆได้เป็นอย่างดี สังเกตดูถ้าไปโรงพยาบาลนี้คนไข้จะไม่เยอะนะคะ เขาจะรับเคสที่หนักๆเพียงแค่นั้น คลินิกของหมอที่นี่นี่ก็มีรัฐบาล support อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถือเป็นคลินิกที่มีคุณภาพ บางครั้งก็จะมีนักศึกษาแพทย์มาฝึกการตรวจร่างกาย การจ่ายยา ฝึกตรวจคนไข้ โดยมีหมอประจำคลินิกเป็นพี่เลี้ยงให้ ถ้าหมอสั่งยาที่เราจะต้องเอาไปกินต่อที่บ้าน ที่คลินิกจะไม่มียาจ่ายให้นะคะ เราจะต้องไปรับยาที่ร้านขายยาเพียงเท่านั้น หลังจากที่หมอประจำตัวเราตรวจร่างกายเรียบร้อย เขาก็จะคีย์ข้อมูลแล้วก็ส่งไปยังร้านขายยาทั่วในเดนมาร์ก เราสามารถที่จะไปรับที่ร้านไหนก็ได้ โดยใช้บัตรเหลืองที่มี ซี พี อาร์ number นี่แหละค่ะไปรับ แต่ค่ายานี่เราต้องจ่ายเงินเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องจ่ายเงินเองก็คือ การทำฟัน หัตถการต่างๆเกี่ยวกับฟัน อันนี้เราต้องจ่ายเองหมดเลยนะคะ ก่อนจะมาพบหมอเราจะต้องโทรจองวันนัดก่อนนะคะ หลังโทรประมาณ สาม วันก็จะได้เป็นวันนัด ซึ่งครั้งนี้เราได้วันนัด แล้วก็เวลาบ่ายสอง ตอนนี้เราก็กำลังจะมาถึงคลินิกกันแล้วนะคะ คลินิกตรงนี้ก็นั่งรถประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ถ้ามารถไฟหรือรถบัสก็สะดวก เพราะว่าสถานีจะอยู่ตรงหน้าคลินิกเลยนะคะ ตรงป้ายที่เป็นตัว เอส นั่นเอง พอเรามาถึงคลินิก สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเอาบัตรเหลืองไปสแกนตรงจอมอนิเตอร์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มานั่งรอคิว วันนี้ก็ถือว่าคนไม่เยอะนะคะ ประมาณ สองสาม คน
Det gør jeg andre ting med den.